มาค่ะ วันนี้นะคะมาเปิดถุงของที่สั่งจากจีนกันว่าสั่งอะไรมาบ้างนะจ๊ะ แน่นมากนะคะ มาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่า ที่คาดผมเธอ อ๋อ อันนี้คือร้านที่ฉันซื้อที่คาดผมมา อันนี้คือเป็นผมจริงเว้ยนางบอก นี่ ดูดิ เก๋ปะ ดูแบบ ดูเรียบหรูขึ้นมาทันที เก๋ไหม อ๋อ อันนี้ที่มัดจุก คือซื้อมาจากจีนเลยเพราะว่ามันถูกอะแล้วก็เหมือนกับแบบ เป็นเหมือนกับใส่เข้าไปในเนี้ย เหมือนกับเป็นมัดจุกเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปแบบเนี้ย เข้าใจปะเออ อย่างเงี้ย แต่มันเป็นผมจริงเว้ยเขามีตะข่ายให้ด้วยอะ เดี๋ยวก่อนนะ นางแถมหวีมาให้ฉันด้วย อันนี้เล็กจัง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะ อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนแบบยางรัดผมเว้ย คือเหมือนเป็นแบบนี้ใช่ปะ แล้วเหมือนมันยืดอย่างนี้เว้ย แล้วแกก็สมมติมัดผมแล้ว แล้วก็เอาไปใส่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นบัน เพราะฉันเป็นคนชอบรวบผมไง ถ้าทุกคนยังไม่สังเกตเนาะ จะรู้ว่าเป็นคนที่รวบผมตลอดเวลา เดี๋ยวไว้มาทำให้ดูไหม อ่ะ ต่อมาอะไร ซื้อร่มมา เพราะว่าจะเอาไปใช้แบบอยากได้อันเล็กๆอ่ะ มีแต่อันใหญ่ๆ เออ ก็ได้อยู่นะ อันเล็กๆนะคะ ร่ม อ๋อ สั่งถุงเท้ามาเธอ นี่ เขาจะถามว่าทำไมไม่สั่งถุงเท้าที่ไทย เพราะว่าจริงๆถุงเท้าที่จีนมันคุณภาพแบบดีกว่า จริงๆมันแบบ มันพังง่ายไม่เท่าอ่ะ เออ ของไทยคือซื้อมาแป๊บๆย้วยเนาะ ซื้อถุงเท้ามา สั่งถุงเท้ามา ถูกมากด้วยนะ จริงๆแล้วแบบ หมดนี่น่าจะประมาณแบบ200ป่ะ200-300อะแต่ได้เยอะมากนะคะ สั่งถุงเท้ามา เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย ซื้อที่ปิดจุกมา น่าจะประมาณแบบ100-200ไม่ถึง200อะประมาณเนี้ย ซื้อมา แกเนื้อผ้านางแบบดีอยู่นะเธอหนาด้วยอะปะไปลองกัน แกสวยปะเฮ้ยมันดีมากเลยอะเฮ้ยมันพอดีเป๊ะเลยอะ เอ้ยมันพอดีเป๊ะแบบ มากเอาจริงๆคือแบบดีอะราคาดีมากด้วยนะราคาแค่แบบ พันนิดๆพันกว่าบาทแต่แบบ สวยมากดูดิสวยปะ พอดีเป๊ะเลยอะเธอ เออ ใส่ไปเที่ยว ฉันว่าถุงเท้าที่ไทยอ่ะสู้ที่จีนไม่ได้เว้ยอันนี้คือเป็นแบบหนาจะไว้ใส่ออกกำลังกายเวลาแบบ ออกกำลังกายเนาะถุงเท้าอีกแล้ว สั่งแบบมาเลยเยอะๆอ่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยมันตกแบบ แพ็คละแบบ50 บาท60 บาทอ่ะแกถูกมากเว้ยฉันซื้อมาแบบอย่างเงี้ย แกดูดิมันหนาเว้ยแพ็คนี้น่าจะประมาณแบบ50-60 บาทอ่ะเออหมดนี่น่าจะแบบ200-300อะแกเออเนี่ยดูดิ คุ้มมากสั่งมาเลย อันนี้คืออะไรอ่ะจริงๆยังมีอีกล็อตนึงนะเธอต้องรออีกล็อตนึงฉันสั่ง2ล็อต อ๋อกรรไกรตัดขนคิ้ว นี่ไง เอาไว้ตัดแบบเนี้ยเห็นปะเวลาขนคิ้วมันแบบ เผลอขึ้นมาก็ปุ๊บแล้วก็ตัด แนะนำดีมาก อ๋อเครื่องตัดขนจมูกปะ ใช่เพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบขนจมูกทุกคนก็ควรจะไม่ชอบขนจมูกนะคะก็เป็นเครื่องอย่างเงี้ยเธอแล้วก็เอาไว้ตัดเนาะแบบมันจะแบบตัดได้ ของเก่ามันพังแล้วก็เลยซื้ออันใหม่มา เครื่องตีฟองเพราะว่า ช่วงนี้กินมัทฉะใช่ไหมก็เลยเหมือนกับแบบ อยากที่จะแบบ หัดทำอะไรแบบตีฟองอะไรอย่างเงี้ยเธอฉันเห็นเขาใช้กันก็เลยแบบ ลองสั่งมาซื้อมาสั่งมาใช้ แบบเนี้ยแล้วก็ ประมาณเนี้ยมันปั๊มมันก็จะหมุนๆแล้วมันก็จะตีฟอง ลองใช้รีวิวให้ฟัง คิ้ว เห็นเขาแบบบอกว่าดีก็เลยแบบ ซื้อมาลองมันก็ไม่แพงมากนะ100ไม่ถึง100ปะ ไหน ก็นี่คือทั้งหมดที่แกะกล่องมา จริงๆมีอีกนะคะก็นี่เลยวันนี้ก็เลยมาแกะกล่องให้ดูกันว่า <laughs> สั่งอะไรบ้างเยอะมากเฮ้ยแต่เดรสแบบ ชอบอ่ะโอ้เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบายจ้าอย่าลืมกดติดตามกันนะ